ประวัติหลวงพ่อเงินวัดบางคลานจังหวัดพิจิตร พระเกจิอาจารย์รุ่นเก่าที่ยังทรงคุณทรงปาฏิหาริย์เรื่องราวมาจนถึงปัจจุบัน หลวงพ่อเงินวัดบางคลานจังหวัดพิจิตรย่อมเป็นหนึ่งในชื่อครูบาอาจารย์ที่ผู้มีจิตศรัทธานึกถึง และเป็นหนึ่งในครูบาอาจารย์รูปสำคัญของเสด็จเตี่ยกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ หลวงพ่อเงินพุทธโชติ เกิดวันที่ 16 กันยายน พุทธศักราช 2353 ตรงกับรัชกาลของพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย เป็นอดีตเจ้าอาวาสวัดบางคลานจังหวัดพิจิตร ท่านมีชื่อเสียงโด่งดังมากในสมัยนั้น มีผู้คนมาให้ท่านช่วยรดน้ำมนต์ให้ไม่ขาดสาย ลูกศิษย์ของหลวงพ่อเงินวัดบางคลานที่มีชื่อเสียงโด่งดังต่อมาก็มีหลายท่านเช่น หลวงพ่อพิษวัดขมังที่มีชื่อเสียงในด้านตะกรุดคู่ชีวิต หลวงพ่อน้อย วัดคงคาราม ผู้สร้างตะกรุดหนังปลากระเบนและตะกรุดหนังอีเก้ง ปลัดชุ่ม วัดท้ายน้ำ หลวงพ่อหอม วัดหลวง หลวงพ่อนวล วัดหาดมูลกระบือ หลวงพ่อฟุ้ง วัดปากน้ำ หลวงพ่อขำ วัดโพเตี้ย หลวงพ่อไป วัดท่าหลวงพล ผู้สร้างเหรียญหล่อหลวงพ่อเพชรจำลอง หลวงปู่ภู วัดท่าล่อเป็นต้น หลวงพ่อเงินวัดบางคลาน ท่านสามารถรู้วาระจิตผู้มาเยือน ด้วยญาณวิเศษได้อย่างมหัศจรรย์ และยังเป็นหมอเชี่ยวชาญในการรักษาโรคภัยไข้เจ็บ ให้แก่ชาวบ้านได้อย่างชะงัดอีกด้วย เคยมีผู้ไปลองดีกับท่าน ท่านก็แอ่นอกให้ยิง แต่กระสุนไม่ยอมออกจากลำกล้อง ความศักดิ์สิทธิ์เยี่ยงอัจฉริยะของหลวงพ่อเงินบางคลาน นับว่าร่ำลือกันไปไกลมาก จนถึงขนาดเสด็จในกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ก็ยังเสด็จไปฝากตัวเป็นศิษย์ด้วย อภินิหารของหลวงพ่อเงินนั้นยังคงความเข้มขลังอยู่ ต้นโพศักดิ์สิทธิ์ของหลวงพ่อเงินได้แก่ ต้นโพที่หลวงพ่อเงินได้หักกิ่งมาปักไว้ริมน้ำหน้าพระอุโบสถวัดวังตะโก ก่อนจะนำมาปักหลวงพ่อได้อธิษฐานจิตขอเสี่ยงทายไว้ว่า หากวัดท่านจะเจริญรุ่งเรือง ก็ขอให้กิ่งโพกิ่งนี้จงแตกกิ่งก้านกว้างใหญ่ไพศาลด้วยเถิด ต่อมาไม่นาน กิ่งโพนั้นก็ออกรากอย่างลึกลง และงอกงามเติบโตขึ้นอย่างรวดเร็ว พร้อมๆกับวัดของท่านที่ท่านได้สร้างขึ้นมา เมื่อตอนที่ท่านอยู่ที่วัดแห่งนี้ ท่านได้ทำแคร่ไม้ไว้ใต้ต้นโพ เพื่อไว้พักผ่อนอิริยาบถของท่าน แต่เมื่อท่านได้สิ้นชีวิตลงแล้ว พระครูพิมูลธรรมเวชเจ้าอาวาสได้ทำการสร้างพระอุโบสถขึ้นใหม่แทนหลังเดิม ซึ่งแก่ชรามากแล้ว แต่กิ่งก้านของต้นโพของหลวงพ่อได้มาปิดบังหน้าพระอุโบสถทำให้ขาดความสวยงามไปมาก ท่านพระครูธรรมเวชจึงได้ว่าจ้างให้ชาวบ้านมาทำการตัดกิ่งเหล่านั้นออกไป แต่ไม่มีชาวบ้านคนไหนที่กล้าจะเสี่ยงกับงานที่กระทบกระเทือนของหลวงพ่อชิ้นนี้เลย ในที่สุดพระครูพิมูลธรรมเวช จึงได้นำดอกไม้ธูปเทียนมาจุดบอกกล่าวขอความกรุณาจากหลวงพ่อเงิน โดยการที่ทำการตัดกิ่งโพในครั้งนี้ ก็เพื่อจะทำให้วัดสวยงามขึ้นมิใช่เป็นการดูหมิ่นลองดีอะไรกับหลวงพ่อและขอให้หลวงพ่อหักให้ด้วย จากนั้นมาเพียงไม่กี่วัน กิ่งโพกิ่งนั้นก็หักคลืนลงมาเองโดยไม่มีลมพายุหรือว่าสิ่งผิดปกติจากภัยธรรมชาติใดๆเลย เมื่อกิ่งโพใหญ่หักลงมาเองโดยไม่ต้องตัดต้องไปรบกวนผู้ใดให้มาช่วยตัดเช่นนั้น ท่านเจ้าอาวาสได้ให้นางจันชาวบ้านในย่านนั้น มาจัดการเลื่อยเป็นท่อนๆแล้วเผาถ่านแบ่งกันคนละครึ่งกับทางวัด หลังจากจัดการเลื่อยเรียบร้อยแล้วก็นำมากองรวมจุดไฟเผา แต่มันช่างน่าอัศจรรย์ที่ว่าจะเอาอะไรมาทำเชื้อไฟ ไม้โพนั้นก็ไม่ยอมติดไฟ ตรงกันข้ามตัวนางจันเองกลับมีรอยไหม้พองไปทั้งตัวหูตาก็ดับมืดมองอะไรฟังอะไรไม่รู้เรื่อง มีอาการทรมานเป็นที่สุด จากนั้นเพียงไม่กี่คืนหลวงพ่อเงินก็มาดุกล่าวนางจันในฝันว่า กูให้ของดีมึงไว้ใช้มึงกลับไม่รู้คุณค่าเอาไปเผาเสียอีก เมื่อนางจันตกใจตื่น ทบทวนความฝันดีแล้ว ก็นำดอกไม้ธูปเทียนเท่าอายุของตนเอง มาขอขมาลาโทษต่อหน้ารูปหล่อของหลวงพ่อเงิน เพียงไม่กี่วันอาการต่างๆของนางจันก็คืนสู่ปกติ